หุ้นน่าสืบในสัปดาห์นี้เป็นหุ้นเครื่องดื่มชูกำลัง 2 บริษัทที่นักลงทุนให้พรีเมียมมากกว่าตลาดมาโดยตลอด เราลองพูดถึงคาราบาวกรุ๊ปหรือ CBG และโอสถสภาหรือ OSP ที่วันนี้เราจะมาวัดกันแบบหมัดต่อหมัดว่าตัวไหนน่าลงทุนมากกว่ากัน พบกับสืบสต็อก Sherlock หุ้น CBG เข้าเทรดเมื่อปี 57 ด้วยราคา IPO 28 บาท ก่อนจะปรับขึ้นทะลุ 100 บาทเมื่อปี 60 ล่าสุดเทรดบริเวณ 70-80 บาท ส่วน OSP เข้าเทรดในปี 61 ด้วยราคา IPO 25 บาท โดยช่วงแรกที่เข้าเทรดราคาร่วงต่ำกว่าจอง ก่อนจะค่อยๆขยับขึ้นมาจนทำ all time high 48 บาท 25 สตางค์เมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ล่าสุดเทรดบริเวณ 40 บาท CBG กับ OSP ทำธุรกิจคล้ายกัน มีรายได้หลักมาจากผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มชูกำลัง โดย CBG เป็นเจ้าของแบรนด์คาราบาวแดง ส่วน OSP เป็นเจ้าของแบรนด์เก่าแก่อย่างลิโพและ M150 หากวัดขนาดด้วย Market Cap พบว่า OSP มีขนาดใหญ่กว่าด้วย Market Cap 120,000 ล้านบาท ส่วน CBG อยู่ที่ 72,000 ล้านบาท โดยทั้งคู่อยู่ในการคำนวณดัชนี Set 50 นอกจาก Market Cap จะใหญ่ที่สุดแล้ว OSP ยังเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดเครื่องดื่มชูกำลัง ด้วยสัดส่วน Market Share ถึง 54% ทิ้งห่าง CBG ที่เป็นเบอร์ 2 กว่าเท่าตัว ผลการดำเนินงานของ CBG มีรายได้ในปีล่าสุดราว 15,000 ล้านบาท ส่วน OSP มีรายได้กว่า 26,000 ล้านบาท ส่วนกำไรสุทธิในปี 62 พบว่า CBG ทำได้ 2,500 ล้านบาท ส่วน OSP 3,200 ล้านบาท แต่ในแง่อัตรากำไรสุทธิ CBG ทำได้ดีกว่าที่ 16.65% แต่หากวัดความถูกแพงของหุ้นด้วยค่า PE พบว่าทั้ง 2 บริษัทเทรดที่ PE สูงกว่าเซ็ตมาโดยตลอด บางช่วงมากกว่า 2-3 เท่า แม้ล่าสุดจะลดลงตามราคาหุ้นที่ปรับตัวลงตามเซนติเมนต์ตลาด แต่ OSP ยังเทรดที่ PE สูงถึง 37 เท่า ส่วน CBG เทรดที่ 29 เท่า นักวิเคราะห์บล.หยวนต้า ระบุว่ามี 3 เหตุผลหลักที่ทำให้นักลงทุนให้พรีเมียมสูงกับหุ้น CBG และ OSP คือเป็นสินค้าจำเป็นที่คนยังต้องกินต้องใช้ โดยเฉพาะกลุ่มชนชั้นแรงงาน ผลการดำเนินงานเติบโตเห็นได้จากงบล่าสุดในปี 62 ที่เติบโตทั้งคู่ และยังมีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่อง โดยเฉพาะ OSP ที่กำลังรุกตลาดเพื่อนบ้านในกลุ่ม CLMV ขณะที่โดนผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 น้อยกว่า sector อื่น แต่ CBG จะโดนหนักกว่า เพราะมีฐานลูกค้าในจีน กัมพูชา และอังกฤษ ด้านความเห็นใน IA Consensus ส่วนใหญ่แนะนำซื้อ CBG ให้ราคาเป้าหมาย 98 บาท คิดเป็น upside สูงถึง 37%ส่วน OSP เสียงแตกให้เป้าหมาย 41 บาท 50 สตางค์ เกือบเต็มมูลค่าแล้ว นักลงทุนยังคงให้พรีเมียมกับ CBG และ OSP จากกำไรที่ยังคงมีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่อง แต่หากเทียบกันแล้ว OSP ดูจะแพงกว่าจากค่า PE ที่สูง และราคาหุ้นแทบจะไม่เหลือ upside จากมูลค่าเหมาะสม